สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง Crypto Network อย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเปิดประวัติ ซี อี โอ Binance นะครับ Richard Teng นะครับ คือใครทำความรู้จักกับ ซี อี โอ คนนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับในโลกของ Cryptocurrency การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาด้วยตนเองนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด หรือว่าเจ็บมากนะครับในตลาด คริปโตเคอเรนซี อ่า Richard Teng นะครับ โดยสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักชายคนนี้นะครับ ก็มาร่วมทำความรู้จักกับ Richard Teng ไปพร้อมๆกับ Crypto Network กันได้เลยนะครับ ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตอนท้ายนะครับ เด็ดสุดก็คือ Richard Teng นะครับ ได้กล่าวถึง วิสัยทัศน์ในการ ที่จะนำ Binance ไป ก้าวต่อไปในพัฒนาในการก้าวต่อไปนะครับ Richard Teng เป็นผู้บริหารระดับสูงของ Binance นะครับที่มีประสบการณ์ด้านบริการด้านบริการทางการเงินและการกำกับดูแลการเงินนะครับ มาอย่างยาวนาน สาม ทศวรรษนะครับ ทั้งนี้ริชาร์ดสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขา การเงินประยุกต์นะครับจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออสเตรเลียนะครับ และปริญญาตรี สาขาการบัญชีนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยียัน ยันนันหยางนะครับ โดยเขาได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Binance เมื่อเดือนสิงหาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ในตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Binance สิงคโปร์นะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ริชาร์ดก็มีบทบาทในฐานะหัวหน้าฝ่ายการตลาดของ Binance ซึ่งรับผิดชอบดูแลธุรกิจนะครับ ในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ ภูมิภาคยุโรปและ ท้ายที่สุดคือทุกภูมิภาคนะครับ เสริม นอกสหรัฐอเมริกาโดยใช้บทบาท เขาได้นำทีม ภูมิภาคไปสู่การสร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์นะครับ ส่งเสริมระดับนิเวศแห่ง ส่งเสริมระบบนิเวศนะครับแห่งนวัตกรรม และขยายการเข้าถึงสกุลเงินดิจิทัลภายในภูมิภาคที่เกี่ยวข้องนะครับ ก่อนจะมาร่วมงานกับ Binance เขาเคยเป็น ซี อี โอ ของ Financial Service Regulatory Authority นะครับที่อาบูดาบีนะครับ Global Market หนึ่งในหน่วยงานกำกับดูแล ด้านนวัตกรรมที่สำคัญที่สุดของ ของโลกนะครับ โดยประสบการณ์มากมายของริชาร์ดนะครับ ยังรวมถึงบทบาทก่อนหน้านี้นะครับ ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่กำกับดูแลของตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์นะครับ และผู้อำนวยการฝ่ายเงินองค์กรนะครับ Monetary Authority of Singapore นะครับ ซี อี โอ คนใหม่ของ Binance คนนี้นะครับ ได้เข้ามาร่วม รับตำแหน่งจาก ฉางเปิงเจาในฐานะ ซี อี โอ นะครับ อย่างเต็มตัว ความหวังความไว้วางใจในผู้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนนะครับ และพนักงาน พันคนมอบให้กับ ทาง Binance นะครับ ถือเป็นความรับผิดชอบที่ผมให้ความสำคัญและยึดถืออย่างจริงจังนะครับ ด้วยการสนับสนุนจาก ซี แซด ก็คือ ซี อี โอ คนเก่าของ Binance นะครับ และทีมผู้บริหารของเรา ผมจึงยอมรับบทบาทนี้เพื่อให้เราสามารถตอบแทนและคาดหวังของ ความหวังของผู้ถือหุ้นต่อไปในขณะเดียวกัน ก็บรรลุการ ภารกิจหลักของเราในเรื่องเสรีภาพทางการเงินนะครับ ครับ รากฐานของ Binance นะครับ ยืนหยัดอยู่ทุกวันนี้นะครับ แข็งแกร่งกว่าที่เคยนะครับ เพื่อให้มั่นใจถึงอนาคตที่สดใสนะครับ ริชาร์ดได้กล่าว อยากรู้กันไหมนะครับว่า Richard Teng นะครับ เขาโฟกัส อะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เขาโฟกัสนะครับ จะมีสามเรื่อง ที่จะนำพาองค์กรไป ในอีกเลเวลหนึ่งนะครับ หนึ่งคือทำให้ ผู้ใช้สามารถมั่นใจในความแข็งแกร่งทางการเงินนะครับ ความปลอดภัยและความมั่นคงของบริษัทนะครับ ร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกนะครับ เพื่อรักษามาตรฐานระดับสูง ที่ส่งเสริมนวัตกรรมในขณะเดียวกัน ก็ให้การควบคุมคุ้มครองนะครับ ที่สำคัญแก่ผู้ใช้นะครับ ข้อที่สามนะครับ ทำงานร่วมกับพันธมิตรเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตและการนำเว็บสามไปใช้งานนะครับ เขามุ่งมั่นที่จะอยู่ เขาบอกว่าโปรดสนับสนุนผมผมตื่นเต้นสำหรับวันข้างหน้า ที่ได้ดูแล Exchange Binance นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆในโลกคริปโตเคอเรนซีนะครับ กดกระดิ่งสั่นแจ้งเตือนได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีอะไรความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณมากครับ